สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของอาจารย์ท่านนี้ทุกท่าน งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย คำนวณได้เลข 2 นะครับ ได้เลข 2 ก็เข้า 100 กับ 10 สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 4 นะครับ ได้เลข 4 มาลุ้นกัน 4 จะมาไหม ตามนี้นะครับ เจอมาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใช้ก็ผ่านนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนนะครับ แบบ 2 ตัว 10 หน่วยนะครับ เด่นบนแบบ 2 ตัว 10 หน่วย สูตรทดลองของแอดมังกรเมลัยนะครับ งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง อาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 4 ทุกท่าน 9 กับ 4 แนวทางหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นสูตรทดลองทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัย สูตรคำนวณงวดก่อนก็จะมีเลข 1 นะครับ เข้าหลักหน่วย 3 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ อาจารย์คำนวณได้ 02378 นะครับ 02378 ได้เลขเด่น 5 ตัวนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 67 แนวทางเลขติดบน ต่อมาครับ ลงแต้มให้ด้วยเลยนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์วันชัย ใบนี้เป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์ คำนวณได้ 90124567 นะครับ 90124567 วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 1/12/2567 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางแต้มรวมรสน อาจารย์คำนวณได้แต้ม 6715984 นะครับ 6715984 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชลักไก่ชน เด่น 2 ตัว สูตรเด็กปั่นจักรยานงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 6 ทุกท่าน หวยออก 221 38 หลุดไป งวดใหม่ใครถามหาอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ คำนวณได้ 9 กับ 0 นะครับ 9 กับ 0 แนวทางเด่นบนล่าง เลขเด่น 2 ตัว สูตรเด็กปั่นจักรยานนะครับ ของแอดคนโคราช ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นตัวเดียวของสมุดบันทึก งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 8 8 ก็ลงไปล่างนะครับหวยออก 38 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 มาลุ้นกันครับ 5 จะมาไหม ตามนี้นะครับ เด่นเหนือใต้ เลขเด่นตัวเดียว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นเหนือนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 2 กับ 6 ก็มีเลข 2 นะครับเข้า งวดก่อนหน้านั้นได้ 4 กับ 0 ก็มาทั้ง 2 งวดใหม่ไปฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 9 นะครับ 5 กับ 9 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทาง เด่นเหนือแบบ 2 ตัวนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบน ต่อมาครับรวมแนวทางของแอดรัตนชัยให้นะครับ สูตรคำนวณ110เพิ่มเติมก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ ที่อาจารย์ให้มา100 กับ 10 ลงไปแล้ว หลักหน่วยของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 5 6 7 9 0 นะครับ 1 2 3 5 6 7 9 0 หลักหน่วยงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาก็รวมแนวทาง110หน่วยของแอดยืนบุญเลิศ หลักร้อยลงไปแล้วนะครับใบนี้เพิ่มเติมก็เป็นหลัก10หลัก10ของอาจารย์คำนวณได้01245นะครับ01245แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้2390ชอบก็จับมัดรวมกันดูนะครับ แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ต่อมาก็ลงแต้มของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ แต้มรอสอนอบนชุดพิเศษ แนวทางงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้แต้ม 019 นะครับ 019 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคนล่าฝันนะครับ เป็นข้อมูลเหนือใต้ ตรงๆกันกลับ อาจารย์คำนวณได้ 41 42 51 52 หลักร้อยของอาจารย์ได้ 0 กับ 9 อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทาง เด่นล่างนะครับ ชุดล่างของอาจารย์กันกลับ สูตรนี้คำนวณได้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ มี 69 79 09 แล้วก็ 00 อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ แนวทางของแอดคนล่าฝัน ต่อมาก็ปฏิทินหลัก 10 นะครับของแอดมินเจม งวดที่ผ่านมาอยู่ตรงนี้นะครับ 16 พฤศจิกา ก็จะมีเลข 3 นะครับ เข้า 10 ล่าง งวดใหม่ 1 ธันวาใบนี้นะครับ แนวทางของอาจารย์ได้ 1578 นะครับ 1578 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางชุดล่างนะครับ สูตรล่างของแอดลูกหลวงพ่อโสธร สูตรคำนวณงวดก่อนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง ได้ 80 กับ 8156 นะครับ มัดรวมกันก็จะได้ 88 80 81 ขออภัย 88 80 18 10 58 50 68 แล้วก็ 60 ตามลำดับ แนวทางของแอดลูกหลวงพ่อโสธร ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านใต้นะครับ ของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี อาจารย์ทำได้ทั้งหมด 6 ชุดทุกท่านมี 27 28 29 37 38 แล้วก็ 39 ถัดมาก็ 2 ตัวบนตรงโต๊ะนะครับของแอดกริชธนกฤษ อาจารย์ทำได้โดยรวมก็ประมาณ 25 ชุดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดวีสุดปังทุกท่าน แนวทางแถวบนของอาจารย์ครับ 3 ตัวชุดแรกได้ 875 2 ตัวนะครับมี 87 85 แล้วก็ 75 ต่อมาครับอีกชุด 945 ครับ 2 ตัวมี 94 95 45 แล้วก็ชุดเด่นก็เห็นจะเป็น 945 ทุกท่าน แนวทางของแอดวีสุดปัง มาต่อกันที่แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชค งวดที่ผ่านมาเลขเด่นได้ 8 ตัวเดียวก็เข้านะครับ ลงไปล่างแต่ว่าเลขชุดไม่มี 8338 นะครับ ผิดไปแต้มเดียวทุกท่านอาจารย์ชอบ 82 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เป็นตัวเดียวของอาจารย์ได้ 0 ทุกท่านได้ 0 เลขชุดแถวบนก็มี 03 04 06 ชอบ 02 นะครับสำหรับชุด 3 ตัวก็ด้านล่างครับ 202 402 แล้วก็ 002 แอดมะยมแดงนำโชค ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนนะครับ สูตร 2 ของแอดมิดทุกท่าน สูตร 1 ผมลงไปให้ตอนเช้าแล้วนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมได้มาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับเผื่อชอบแนวทางของอาจารย์ เด่นบนได้ 5 นะครับ เลขชุดก็มี 225 กะ 025 2 ตัวมี 22 25 20 เด่นล่างได้ 9 นะครับ เลขชุดมี 90 กับ 09 ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ